ครับพี่น้องหลังจากออดิชั่นแล้วเรียบร้อยแล้วก็ เก็บสิ่งเก็บของซอยกันมั่งเต้น เก็บโต๊ะเก็บเต้น เข้าที่ เพื่อที่เอารถ เข้าบ้านครับพี่น้อง ร่วมด้วยช่วยกันครับผมนี่แหละเขาเอิ้นว่าทีมเวิร์คครับทีมเวิร์คอีหลีไอ้ใจ อันนี้ทีมเวิร์คของแท้มาเนี่ย ของแท้เลยเนี่ย
เอาทดสอบมาดิ หากางเต้นพอได้กินเหล้าเขานี่แหละ
เนี่ยเดี๋ยวหมูเฮ็ดอันธุรกิจไม่ฮ้อกลางโต๊ะเต้น
กางโต๊ะเต้น
เนาะ
เขามันตา
เขามันสายเด้มันมีงานเด้ เอาลุยอ่ะ
ไม่ได้เอา
อะไรคลิปด้วยดาราเนาะ อันนี้เป็นคนถ่ายคลิปซื้อพวกเจ้าเป็นดาราเด้เจ้าหน้าภูมิใจเด้ ดาราตัวละคร
เขาเลย
บางไม้ก็ร้องเพลงบ่ดีเศร้าร้องเพลงดอกไปกลางตัวกลางเต้นดอกง่ายดีวะ เนาะ
ถือกล้องครับพ่อผมยังรับ
เอาถือกล้องย้ำบ่มีงานก็ไปกลางเต้นไหม
ครับรับงานที่เขา ไม่ก็ยังรับงานที่เขาเด้อครับผม
สัตว์ร้องเพลงก็ร้องตั้งแต่นอนมเนี่ยอหย่างเนี้ยโอ้ยบ่มีเพลงอื่นเลย
มื้อนี้ตกงานหลายพ่อมื้อนี้ ตกงาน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 
ตกงานคักเลย
พ่อมาเฮงสีเลยผมบ่อยากเฮ็ดผมบ่อยากเฮ็ดบ่อยากเฮ็ดบ่อยากเฮ็ดพี่เลยย้อนอยากผมอยากตกงานผมตกงานนี่ดีบัตร
เป็นได
จังไดบัตร
เอาก็ต้องทำตัวดีๆได้พิจารณา เฮ็ดงานเฮ็ดเวียกดีๆบอกให้ฟังเข้าใจบ่โมเมนต์บอกเราอย่ามาเถียงก๊อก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 
ครับผม
บอกให้ฟัง นี่ครับ ไอ้เจ้าของเต็นท์เพิ่นบ่มีเวลามาเก็บให้ก็เลยต้องได้เก็บเอง
พี่น้องตายดูครับ
ฮะ พี่น้องตายดู <laughs> เห็นได้จานสันเนาะ
ผ่านแล้วครับผ่าน
ผ่านแล้วเนาะผ่านแล้ว
หนึ่งด่านผ่านหนึ่งด่าน
ถึงด่านดิ
สู้กันต่อไปครับ
ดูกันต่อไป ทีมเบิกทีมเบิก
ไปแล้วแต่น้ำมันขาด
นี่ครับเบื้องหลังของ
บ่ให้ FC ผิดหวัง
เฮ็ดเพื่อพี่เพื่อน้องเฮ็ดให้เพิ่นตัดสินพร้อมเด้บ่แม่นฮะตัดสินแต่เฮาเด้
ให้เจ้าภาพทุกอย่างครับที่จ้างไว้เอาให้ถึง
เนาะเพราะว่ามันมีปัญหาเฮาก็ต้องแก้เพื่อให้มันดีขึ้นเพราะว่าเพิ่นจ้างเฮาไว้แล้ว
แม่นครับ
แม่นบ่ล่ะจ้างเฮาไว้แล้วเด้ เดี๋ยวเพิ่นสิเสียใจนะว่าโอ้
ทุกเจ้าภาพครับ
แม่น
แต่สุดท้ายนักดนตรีก็น่าเดิมมือเขาครับ
เต็มร้อยอยู่แล้ว
เนาะผู้เฒ่าคือเก่าสายผู้เฒ่านี่แหละยังจังบู้ บางคนหนุ่มๆเนี่ยมันต้องบอกให้ฟังเนี่ยมันบ่แม่นเนี่ยอีหลีเนี่ยมัน
มันดีอยู่ครับผมใส่อย่างนี้เฮ็ดเบิดหลา มันผู้ดีเนาะผมย่านถือใจออกว่ามื้อนี้ต้องเฮ็ดตัวดีกว่าเก่าเด้เพราะว่ามื้อนี้นักร้องมาหลายเนาะไอ้นั้นเนาะผมอยากย่านตกงานเนาะ
ถ้าไม่พลาดนะครับ กินเหล้าเมานี่เด้งเลย
เออเนาะ เออ จัดการมันเลย จัดการมันเลย เออ
ลองไม่ได้นี่เด้งเลย
แม่นครับผม แต่วันนี้เรายังไม่บอกครับผม แต่วันพรุ่งนี้เรามีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
เอาเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์
มีเซอร์ไพรส์ครับผมสำหรับ
FC ครับ สำหรับ FC มื้ออื่นครับ มื้ออื่นอยู่ไส มื้ออื่นอยู่ไสบอกพี่น้องไง
บ้านไอ้ด่านขุนทด บ้านหยังเกาะ น้องไส้
น้องไส้ด่านขุนทดครับ มื้ออื่น
นี่นั่นแหละพี่น้อง เตรียมรอรับเซอร์ไพรส์ของจากอาจารย์ช้างได้เลยครับผมพี่น้อง
เซอร์ไพรส์แล้วมื้อนี้ มื้ออื่นเซอร์ไพรส์อีก
เซอร์ไพรส์อีก
มีเซอร์ไพรส์ครับ มื้ออื่นมีเซอร์ไพรส์
อ้าว มีแต่ม่วนไปหน้าพี่น้อง อีหลี มีแต่ม่วนไปมาหน้า คันเฮ็ดจังซี่ คันแม่นทีมงานเป็นจังซี่ มีแต่ม่วนไปหน้าครับ บ่มีว่าสินั่นไปหน้าดอก ม่วนไปหน้าอย่างเดียวเฮาอะ อีหลี นี่พี่น้องเฮาหลายเด้ ใจจะมาคุยกับพี่น้องเด้ พี่น้องเฮาหลายเด้
มื้อนี้ก็ติดตามอีกช็อตหนึ่งครับ มื้อนี้คือด่านแรกครับ จะได้ผู้ใด เดี๋ยวสิเห็นในคลิปอะนะครับ ผู้ใดสิมาออดิชั่นมื้อนี้เราที่ไปโผล่อยู่ในการเล่นของเขาหน้างานครับบัดเนี่ย นี่ละ ผู้ใดเชียร์ผู้ใดก็ลุ้นต่อไปครับ อย่างนี้ยังบ่อุบไปก่อน
อุบไปก่อน
ประกาศผลเด้อ สิเห็นอยู่หน้างานครับ
ผู้ใดอยากได้ ผู้ใดอยากได้คนใด ให้คอมเมนต์มาครับ คอมเมนต์มาในคลิป
ผู้ใดมีใน
ใต้ท้าย ในคลิปนี้
ในใจผู้ใด
มีผู้ใดเนี่ย เอา
แต่ว่าเชื่อว่าหลายคนน่ะมักบ่คือกันดอก
แม่น
นักร้องมามื้อน่ะเขาก็มักบ่คือกัน ผู้หนึ่งก็เชียร์เบอร์หนึ่ง ผู้หนึ่งก็เชียร์อีกเบอร์ แต่ละเบอร์บ่คือกัน
ครับ
แล้วก็ครับ รอเบิ่งว่าเขาผู้ใดสิมาอยู่นำเฮาบัดนี้ รอเบิ่งครับ
ผู้ใดสิไปร่วมอัน ร่วมทุกข์ ร่วม บ่แม่นร่วมสุขเด้ ร่วมทุกข์ อย่าว่าร่วมสุข
ร่วมทุกข์หลายกว่า
ร่วมทุกข์หลายกว่า ผู้ใดสิไปตากแดดตากฝนตากลมกับเฮาได้ เออ อัน
มีเมื่อย
มีเมื่อย
มันก็ต้อง มันก็ตัดคำว่าม่วนมันก็ต้องมีเมื่อย
นี่ครับ มาเบิ่ง FC ตัวแท้ครับ ของแท้เลยครับ FC ตัวแท้ของแท้ครับ ขณะนี้จักโมง ขณะนี้จักโมง
ขณะนี้เกือบทุ่มหนึ่งแล้วครับ
6 โมง 45 นาทีครับ พี่น้องเบิ่งนี่ FC ตัวแท้ฮักแพงกัน พี่น้อง นี่ครับ ของแท้ครับ เสี่ยเท่ครับ เป็นยังไงครับ จังค่อยได้ติดตามคักปานนี้ครับ ผมก็บ่เข้าใจคือกัน เจ้าเป็นนั่งเฝ้าผมตั้งแต่ได้จนฮักค่ำเนี่ยเอา
ชอบเครื่องเสียงครับ
เนี่ย เอา อันว่าชอบนักดนตรีหรือ
ชอบทุกคนเลยครับ
เออ เนี่ยครับ ของแท้เลย FC ตัวแท้
เราติดตามเขาครับ เขาฮู้จักเขาก็เขาฮู้จักเจ้าของอีกครับ
แม่น เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังแต่ละมื้อแล้วฮู้จัก
ฮู้จักเบิด
เขาใส่กางเกงในสีหยังหมดเนี่ย
ตั้งแต่เมียด่าคำไหนยังรู้จักเนาะ
เออโอ้ปานนั้นติ
เรารู้ว่าเมียด่าเขามาอย่างนี้แล้วปรึกษาได้ครับ
แต่มื้อนี้ก็อันนั้นกับเสียเที่ยอยู่ครับพอมื้อนี้ก็มาอย่ามาเบิ่งมีความสุขนะแต่ว่าก็เสียเงินครับ
เสียเงินหยัง
15,000ครับ เสียเงินมาเบิ่งอยากมาตั้งใจดูชอช้างซื้อฮอตอิชิตันมาให้เนาะว่าอยากมีการมีความสุขแต่เสียเงินมื้อเนี่ยหัวหน้าเสียเงิน15,000
เสียเงิน15,000เลยดิ
ซื้อไหมครับ ซื้อไหมครับหัวหน้าครับ
จ้างนักร้องร้องใหม่
เนี่ยผมต้องไปร้องให้เพิ่นอีกเนี่ย
เมื่อคืนนี่เราโดนมาอีกเมื่อคืนนี่โดนมาอีกโอ้ยชี้โอ้ยชี้
ผมต้องได้ไปร้องไหมเห็นแล้วอีกเนี่ยมือยากผมอีก
นะตอนใดมื้อใด
ตอนเนี้ยแล้วต้องให้ผมไปส่งแล้วมือส่งงานอยู่ไหนส่งอยู่งานในมือ
นี่เสื้อผ้าป่ะเนี่ย
เอากับเสื้อผ้าเราเหรอใส่
มึงเนี่ยมึนนี่เดี๋ยวนะมึงเนี่ยมึนมึนสุดยอดเลยมึงเนี่ยเนาะ
เราไม่นี่
อยู่ปากทาง
ไม่ธรรมดาครับ
บ้านเงี้ยวเราไปส่งปากทางบ้านเงี้ยว
โคตร ซกมก
เอาท่านอยู่กับรอยช้างบ่ได้ครับนั่นไหนเห็นบ่
ฮะ
ผมได้งานอีกเนี่ยแต่ว่า FC ที่ติดตามนะครับผมไอ้ก็ดีๆบ่ต้องเสียใจครับที่ว่าตกงานจากชอช้างมื้อนี้บ่เป็นหยังครับผมไปขับรถพ่วงครับเสียที่ครับ เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยม่วนนึงเอาแล้วพี่น้องครับมื้อนี้
ม่วนม่วนอย่างเดียวห้ามนั่นห้ามซีเรียสม่วนอย่างเดียวครับเอาม่วนเอาม่วนเอาฮาอย่างเดียวครับ มันจะมีความสุข เอาเฮาอยู่นำกันโมลงมือใดอีตายอีหยังเอามือที่ยังอยู่นี่ให้มีความสุข
จังหวะมันทำงาน
อันนั้น
อันความตายเขียนคอทุกบัตรย่าง
ระหว่างผมกับสันเนี่ยมาอยู่ร่วมกันเป็นเพื่อนตายกันกันเนาะ
ว้ายเอาอีกเลย
เบิ้งสีนี่มาเพิ่มสีเหรอไหมให้ผมเบิ้งให้บ่
มือกินเด็ก
ผมเบิ้งอยากกับพูดนึงหาเมาพูดกูว่ามึงเมาหยัง
ปากมันเตะเลย
เอามันบ่มันเบิ้งยากยังไงพูดนึงกินเราพูดนึงกินยามัน
เออ
ความเสี่ยงทั้งคู่
เก็บคูนี่
เอาครับเว้าหัวหัวม่วนกันไปหลังเลิกงานหลังเก็บสิ่งเก็บของมานี่ผมก็ได้ไปเอารถเข้าโกดัง เรียบร้อยแล้วก็ต่อไปนี่ก็มีภารกิจอีหยังก็คือสิบ่ได้กางเต็นท์อีกดอก เพราะว่าหลังคาก็เรียบร้อยหลังคาเรียบร้อยแล้วก็เอาข้าวน้ำนี่เอาไปกินน้ำเด้ออย่าลืมเอาไปเด้อครับ เอาขอบคุณพี่น้องหลายๆ ขอบคุณทุกคนเสี่ยเอ็มเสี่ยเอ็มอีสานเฮ็ดดีครับเป็นยังไงแน่มื้อเนี่ยบอก FC พี่น้องนะ
ม่วนครับ
ม่วนแบบใด
ม่วนอย่างเดียวครับ
ม่วนอย่างเดียวเด้
มือผมบังคับไปแล้วเนี่ย
บังคับเลยเด้
ผมบังคับ
ต้องไปต้องไปบ่ไปบ่ได้
ต้องไปไปอีก
เพราะว่าไป เพราะว่าต้องไป เพราะว่าต้องการกล้องที่ชัดๆ ให้ FC ได้เบิ่งเออกับเอาบ่ได้บอกว่าเป็นอีหยังเนาะแค่ว่าบอกว่าไปไลฟ์สดซื้อไหมเอาอยากได้กล้องชัดๆใสๆไหมเอาเออได้ไปชาร์จแบตอันนั้นไว้เถอะนะชาร์จแบตอันนั้นไล่สายไว้
ถ้าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวลืม
เออแม่นต้องชาร์จเราเพราะว่ามื้ออื่นนี่ต้องเซอร์ไพรส์ FC อ้าวพรุ่งนี้เจอกันแน่นอนครับบ้านอย่างวะ บ้านหนองไทร
หนองไทร
หนองไทร อำเภอด่านขุนทดครับพี่น้อง เริ่ม 13 นาฬิกา
บ่ายโมงครับ
บ่ายโมงครับ เจอกันบ่ายโมงแน่นอนครับ
จะพามื้อเนี่ย ฟุกเลย เซอร์ไพรส์เลย
ฟุกเลยครับ ฟุกเลย ฟุกเลย มื้ออื่นน่ะ อ้าว เซอร์ไพรส์แน่นอนครับ อ้าว สำหรับท่านใดที่ติดตาม ช.ช้างอยู่นี่ เปิดโทรศัพท์ไปถ่าเลย เดี๋ยวก็ดังปิ้งขึ้นได้เบิ่งเลยครับ ว่าเป็นไผ อีหยังยังไง เอา
เป็นไผบ่มี บ่มีไผ
บ่มีไผ เอ้า กันนั่น
มีเซอร์ไพรส์นิดนึง
เซอร์ไพรส์ เออ อ้าว จัดใจ เจ้าว่าต้องยิ้ม
อาจจะเป็นจารย์ใจใส่วิกผมมาหลินสิ
อ้าว เสียงตะเวนจ้า อ้าว โอ้ย ตายเลย เอา พี่น้อง
อย่าให้ได้ลอง
ค่ำแล้ว ให้ทีมงานไปอาบน้ำ กินข้าวอาบน้ำพักผ่อน เพื่อที่ได้ไปมอบความสุขให้พี่น้องมื้ออื่น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง ช.ช้างมิวสิค Official อาจารย์นักดนตรีนักร้องเฮ็ดงานเต็มที่ครับ มื้อนี้เป็นกรรมการ สุดยอดครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ้าว สวัสดีครับ